มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีความเจริญก้าวหน้าด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัย ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 100 ปี จากโรงเรียนฝึกหัดครูประจำมณฑลพิษณุโลกได้รับพระราชทานนามว่าโรงเรียนพิษณุวิทยายน และก้าวสู่โรงเรียนฝึกหัดครูพิบูลสงคราม พัฒนาเป็นวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม ปีพุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามแก่วิทยาลัยครูเป็นสถาบันราชภัฏโดยมีตราพระราชลัญจกร เป็นสัญลักษณ์งดงามบวรของสถาบันราชภัฏนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่ชาวราชภัฏทั่วประเทศ ด้วยพันธกิจสำคัญในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้รับการยกฐานะจากสถาบันราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏในปีพุทธศักราช 2547 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ สร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม สร้างความสุขแก่ประชาชนในท้องถิ่นภาคเหนือตอนล่าง พันธกิจสำคัญด้านการวิจัย ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เสริมพลังปัญญาของแผ่นดิน อนุรักษ์เชิดชูภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม พัฒนาหลักสูตรการสอนให้ทันสมัย จัดการเรียนการสอนสอดรับการเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีศักยภาพด้านวิชาการ ตรงตามมาตรฐานการผลิตบัณฑิต มีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีความก้าวหน้าทุกด้านอย่างไม่หยุดยั้ง ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารชุดปัจจุบัน นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุมพลเสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และการบริหารงานรูปแบบใหม่ของคณะผู้บริหาร จึงนำพามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม 2 กลุ่มการสร้างนวัตกรรมและส่งเสริมเทคโนโลยี การเรียนการสอนประกอบด้วย 8 คณะ คณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะสังคมศาสตร์และการพัฒนาท้องถิ่น คณะพยาบาลศาสตร์ และหน่วยงานสนับสนุนการศึกษา สถาบันวิจัยและพัฒนา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม และโครงการจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ยังคงมุ่งมั่นสรรสร้างศิลปะวิทยา เป็นแหล่งเรียนรู้เสริมสร้างภูมิปัญญาแก่ประชาชน ที่จะยังคงหยั่งรากสู่ความเข้มแข็งของประเทศชาติต่อไป